ถ้าพูดถึงน้ำตกที่ยิ่งใหญ่และสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ต้องที่นี่เลยครับ น้ำตกแม่สุรินทร์ ทริปนี้เราจะพาทุกคนบุกป่าฝ่าดงข้ามลำธารเพื่อไปสัมผัสกับสายน้ำที่ทิ้งตัวลงมาจากหน้าผาสูงอย่างอลังการ เป็นความงามจากธรรมชาติที่รอให้เราไปพบ อย่ารอช้าลุยกันเลย
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปทางบ้านหนองเขียวนะ เลี้ยวซ้ายไปทางบ้านหนองเขียว Let's go เราก็จะผ่านจุดชมวิวก่อนที่จะถึงบ้านหนองเขียวนะครับ มีอยู่ริมทางเลย อู้ เป็นหมอก ไม่เห็นเลยเลย นี่ก็เป็นดินสไลด์ จากพายุบัวลอย ถึงแล้วบ้านหนองเขียวนะครับ เมื่อคืนว่าจะมานอนตรงนี้แต่ว่าเลิกงานแล้วก็ กว่าจะทำอะไรเสร็จก็ค่ำก็เลยไม่ทันขึ้นมา เลยนอนที่บ้านแล้วก็ตื่นเช้ามาเอานะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 9:30 โอ้บรรยากาศตอนนี้ อากาศดีมากครับ เด็กๆมาตกปลากันเล่นครับ ตรงนี้กางเต็นท์คนละ100นะ มีร้านกับข้าวขายด้วย อากาศดีมากเลยนะครับบนนี้ ตอนนี้เป็นเดือนต้นเดือนตุลานะครับ เดือนนี้น่าจะกางเต็นท์ได้แล้วนะครับ อากาศเย็นมาก เย็นสบาย เย็นกว่าเปิดแอร์ที่ห้องอีกนะครับ จุดหมายต่อไปของเราก็คือบ้านแม่สุรินทร์นะครับ เราจะไปจ้างไกด์ท้องถิ่นที่นั่นนะ ในการเดินไปน้ำตก แม่สุรินทร์นะครับ สำหรับสถานที่ที่เราจะไปจ้างไกด์นะครับ จะเป็นโฮมสเตย์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้ description นะครับ แล้วก็ ค่าไกด์ก็อยู่ที่ 500 บาทนะครับ ต่อกรุ๊ป 6 คน 5 คน 6 คนนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิด โอ้โหดูภูเขาข้างหน้าเป็นดินสไลด์หมดเลยนะ พายุบัวลอยรอบนี้ทำให้ทุกที่อ่วมไปหมดเลยครับ สำหรับเส้นนี้นะครับ เราจะผ่านกันหลายจุดอยู่เนาะ ผ่านบ้านหนองเขียว น้ำตกแม่สุรินทร์นะครับ แล้วก็ทุ่งดอกบัวตองนะ ทุ่งดอกบัวตองน่าจะบาน น่าจะเป็นช่วงพฤศจิกายนเดือนหน้า แล้วก็เลย จากทุ่งดอกบัวตองไปก็จะเป็นอำเภอขุนยวมนะครับ ตรงนี้ก็ยังทิ้งร่องรอยเศษซากจากพายุบัวลอยนะครับ ที่ผ่านมานะ ตรงนี้มีทั้งดินสไลด์น้ำป่าไหลหลากนะครับ ถนนเละเลย ลืมพูดไปเนาะครับสำหรับการ ไปเที่ยวน้ำตกแม่สุรินทร์จะมีด้วยกัน2แบบเนาะ แบบแรกเลยก็ทั่วไปนะเดิน ขับรถเข้าไปทาง อุทยานนะครับ นี่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ ก็ ขับรถเข้าไปจ่ายค่าเข้าชมเนาะ ก็เดินเข้าไปชม คือมันจะเป็นคนละฟีลลิ่งกับที่เราจะไปกันในวันนี้นะครับ ที่เราจะไปกันในวันนี้มันจะเป็นการที่เดินเข้าไปแบบสัมผัสน้ำเลย เข้าไปแบบใกล้ๆเลยนะ แต่การที่แบบว่าไปเที่ยวที่อุทยานก็คือมันจะสะดวกสบาย มีห้องน้ำห้องท่ามีอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เดินไปดูน้ำตก ที่มองเห็นแต่ไกลเนาะ แต่เราจะเดินเข้าไปใกล้ๆเลยนะ ผมอยู่แม่ฮ่องสอนมานานแล้ว ผมยังไม่เคยเดินเข้าไปเลยสักครั้งนะ พอดีไปเห็นเพจเพจหนึ่งเนาะ ก็เลยสอบถามพี่เขาว่า พี่เขาไปยังไง น่าสนใจมากๆเลยครับ น้ำตกแม่สุรินทร์ เดี๋ยวอีกนิดนึงก็น่าจะถึงหมู่บ้านแม่สุรินทร์แล้วนะครับ ผมจำชื่อหมู่บ้านผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะ น้ำตกแม่สุรินทร์กับหมู่บ้านแม่สุรินทร์ <laughs> ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวถ้าเราถึงก็ ตอนนี้มัน10 โมงนะ ก็เวลาก็ถือว่าโอเคอยู่ไม่ได้สายเกิน ไม่ได้เช้าเกิน เดินไปน้ำตกก็จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องไปเช้าขนาดนั้นก็ได้เนาะ เพราะว่ามันน้ำตกเนาะมันไม่ใช่หมอกไม่ใช่อะไร ไม่ต้องไปดูแต่เช้า วันนี้ก็มีฝนโปรยนิดหน่อยนะครับ ฝนเบาๆ ตามสไตล์ของดอยสูงๆนะครับ ฝนเย็นๆ ตรงนี้
มีเสียงชะนีด้วย
สุกแล้วเนี่ย
จะเป็นโฮมสเตย์ที่อยู่ติดถนนนะครับ ชื่อ ปากกายอโฮมสเตย์นะครับ เบอร์โทรตามนี้นะ ใครจะมาพักก็ ติดต่อเข้ามาก่อนก็ดีนะครับ เริ่มเดินกันเลย ไกลไหมครับ เส้นนี้ กี่
ประมาณ
กิโลครับ
โลกว่าเกือบ2 โลได้มั้ง
อ๋อโล2 โลเนาะ
เออกิโล2 กิโล
ชั่วโมงหนึ่งนะครับ
ครับ
<laughs>
เขามาช่วง
ครับ
หลังปีใหม่นั่นนะ
อ๋อ
แต่ถ้ามาช่วงเนี้ยน้ำจะเยอะแล้วมันจะสวยแต่ว่าน้ำมันแรงเฉยๆเราต้องข้ามไป
นั่นแหละ มัน
แม่น้ำอ่ะเพราะว่าเราก่อนจะถึงน้ำตกเราต้องข้ามก่อนเราขึ้นมา
ข้ามน้ำด้วย
ขึ้นตามลำห้วยอ่ะประมาณ หน่อยนึงประมาณ100 เมตรมั้ง ก็เดินตามลำห้วยเนี่ย
ครับ
ไม่เกิน5-6 คนประมาณนี้นะ
รอบหนึ่งไม่เกิน5-6 คนนะ
ไม่ได้
มากัน2 คนกับตากล้องนะ <laughs> รองเท้าพ่นยา
แต่ก็ไม่รู้
<laughs> ดูจากใน Google Map นี่เหมือนจะไม่ไกลเท่าไหร่นะ
ไม่ไกล
จะไม่ไกล
โอ้ ผมมันเลยเว้นเลย
โอ้ ลูกอะไรไม่รู้ สีมันเหมือนของเล่นเลยเนาะ โอ้ ข้างในน่ากลัวมากเลย
ไม่รู้ว่าทางเป็นยังไงบ้าง เพราะปีนี้ผมไม่ได้ลง มันจะไม่มีส่วนมากก็จะมา เดือนนี่แหละมกราไปนู่นน่ะ
อ๋อ
เดือนนี้เขา
ผมมาเปิดประเด็นเลยใช่ไหม เปิดประเดิมไม่ใช่ประเด็น
ไม่มีอ่ะเพราะว่ามัน ลงมานานแล้วก็มันมีแมงไปเจาะรูไง
ไม่กอก แมคคาเดเมียป่า <laughs> เกาลัดป่า
หาที่ดินต้องไปคั่วก่อนผมดู ตัวนี้มันใหญ่ เม็ดมันใหญ่
คั่วทั้งเปลือกนี้เลยใช่ไหม
คั่วแบบนี้เลยใช่คั่ว
ไม่ใช่ต้องไม่ต้องทุบก่อนคั่วใช่ไหมหรือว่า
ไม่
อ๋อ
คั่วแล้วก็ทุบ
อ๋อ
เพราะคั่วเวลาคั่วปุ๊บมันจะแตก
เก็บไว้ แหล่งพลังงานในป่าเนาะถ้าเราหาอะไร เราลืมขนมนมเนยมากิน อันนี้เป็นของกินเล่นได้ โอ้เยอะเลยเนาะ
พวงเลยดิ
เต็มเลย
พวกกระรอกพวกนั้นน่ะนี่เห็นไหม พอกระรอกกิน
มันแกะกินยังไงนะพี่มันเป็นหนามเนี่ย
มันก็
ถ้าอย่างลิงนี่มันเอาหินทุบนะ
มีวิธีของเขา ครับ
เคยเห็นในสารคดีเนาะ มันเอาหินทุบเนาะ
เราก็ไม่รู้เขาแกะยังไงแต่ว่า เขาก็มีวิธีของเขา
มันเก่งเนาะ
ใช่
ตัวนิดเดียว
เนี่ย
ได้ยินเสียงน้ำตกเลย
น้ำตกเมื่อกี้มาอยู่ตรงนี้ กลางหุบเขาเนี่ย
อ๋อ
แต่เราไปเราต้องไปบนตัวเอลเดินรอบภูเขาแล้วก็
เราต้องเดินอ้อมตรงนู้นนะแล้วก็ขึ้นมาตามน้ำใช่ไหมพี่
ย้อนกลับมา
ขึ้นมาตามน้ำหัวน้ำตกจะอยู่ตรงนี้
เหมือนห้วยน้ำเย็นเลย
ถ้าเกิดเป็นอุทยานอ่ะมันจะอยู่ฝั่งนู้นก็คือเดินมาดูน้ำตกได้เนาะ อ๋อ
ทางลงกับอุทยานเห็นไหม
ของอุทยานจะอยู่ตรงนู้นนะ มันคือมันจะมองเห็นได้แค่ตรงนี้ไง
ใช่มันจะลงมาจุดแค่ตรงนั้นแหละที่มันเขากั้นไว้อ่ะ
มันจะสุดแค่ตรงที่เขากั้นไว้นั่น เราอยู่คนละฝั่งกันนะ แต่ว่าถ้าเราจะมานี่ต้องจ้างไกด์มานะครับไกด์ท้องถิ่นมา มาคนเดียวไม่ได้นะ โอ้เดินตามสันเขาเลยนะ บางจุดก็จะต้องจับเชือกเนาะพี่เนาะ
ครับ
ชันเนาะ
ทาง
ตากล้องไม่ถือกล้อง <laughs>
โอ้ลงเรื่อยๆเลย <laughs> ขากลับนี่รู้เลย <laughs> น่าจะได้เล่นน้ำตกอยู่บ้าง เริ่มไม่เย็นละเริ่มร้อนละ ตอนแรกนี่มันเย็นๆคิดว่าน่าจะเล่นไม่ไหวแต่พอเราเดินลง พอได้เหงื่อพอไปถึงปุ๊บมันก็เล่นน้ำได้เลย ตรงนี้ชันนะ
เนี่ยน่ากลัวอยู่นะ
เนาะ ถ้าไม่มีทางนี่คือสไลเดอร์ได้เลย ถึงภายใน1 นาที ดูในกล้องมันไม่ชันเลยเนาะ แต่ที่จริงนี่คือแบบ80 องศาไป เป็นไงบ้างทาง
ท่าน
ชัน ตั้งแต่เริ่มเดินก็ลงอย่างเดียวเลย ขาขึ้นนี่คือต้องหอบแน่
อากาศ
อ๋อขากลับนี่หอบแน่
ขึ้น100%
ทางเดินแบบว่า ดู เนี่ยทางเดินจะเป็นอย่างเงี้ย ก็เรามา เขาเรียกว่าอะไรเปิดประเดิมเลยอะ จริงๆเขามากันช่วง ที่เขาบอกว่ามากันช่วงมกรามีนากันเนาะ แต่เรามาปลายฝน หลังจากพายุบัวลอยผ่านไป ก็จะเป็นช่วง ปลายฝนแล้ว ฝนจะเริ่มน้อยลง จะอึมครึมอย่างนี้แหละแต่ว่าฝนจะไม่ค่อยตก ดู ไม่รู้จะอธิบายยังไงมันเป็นอย่างนี้เลย ฮะ ชันความชันแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อีกนิดนึงจะเรียกว่าหน้าผาแล้ว โอ้เริ่มเห็นน้ำข้างล่างแล้ว <laughs> ดูข้างบนเราดิอันเนี้ยเรียกหน้าผาเลย เราอยู่ที่ก้นผาเลยนั่นน่ะ โหตรงนี้สวย อันนี้เริ่ม โอ้ตรงนี้จะเป็น หน้าผาหินนะครับ ถ้าฝนตกหนักๆน่าจะเป็นน้ำตกอีกที่หนึ่งเลย <laughs> โอ้ โอ้โห มาถึงจุดที่ เป็นลำธารแล้วนะครับ สีน้ำก็จะประมาณนี้ ไม่ได้แดงก่ำ ปัญหาตอนนี้คือน้ำมันแรงมากนะครับ เดี๋ยวให้ไกด์ดูว่าตรงไหนจะข้ามน้ำได้นะครับ ตรงนี้มันเป็นดินสไลด์นะครับ โอ้ดินสไลด์
เมื่อกี้เดินนี่ไงนี่มันกินขวาตรงนี้
อ๋อ ปกติเขาก็จะข้ามแถวๆเนี้ย แต่ว่าตอนนี้คือน้ำมันแรง เดี๋ยวให้พี่เขาไปสำรวจทางก่อนเนาะว่าไปได้ไหม ปลอดภัยหรือเปล่า ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าดู น้ำแรงอยู่นะ ตอนนี้นะพี่เขาไปหาทางให้แล้วข้างหน้าข้ามได้นะครับแต่ว่าปัญหา <laughs> ของเราก็คือ เราต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ก่อนตรงนี้ดูสีท่าจะลื่นที่สุดแล้วครับ เนี่ยตรงนี้มันดูจะลื่นนะครับ พี่เขาจะพาไปข้ามข้างหน้านะครับ แต่ผมดูทรงนะ ข้ามตรงนี้จะง่ายกว่าอีกมั้ง ผมขอไปคนละทางกับเขาแล้วกัน จะเดินข้ามน้ำไปแล้วกัน ตรงนี้พอไหวอยู่ เดี๋ยวให้เขาข้ามไปทางนู้นกันเดี๋ยวเรามาทางนี้เอา <laughs> ทางนั้นดูสีท่าจะลื่น ไปต่อไปตาเราละ รอดรอดรอด ผ่านครับผ่าน โอ้ ย นี่นะครับ <laughs> มาฝึกรอดอ <laughs> เยี่ยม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  โอ้สรุปก็คือ เดี๋ยวเราก็ต้องข้ามกลับไปนะครับ มันไม่ผ่านตรงนั้นอ่ะผมเลยต้องข้ามมาตอนนี้ต้องข้ามกลับไปคืนนะ โอเคได้อยู่น้ำไม่เมื่อกี้ดูแรงกว่านี้ โอ้ตรงนี้สวยมากเลย เห็นน้ำตกข้างบนนู่นเลย ผู้กล้าของเราคนแรกนะครับกำลังจะข้ามน้ำเชี่ยวนะครับ อ๋อโอเค เราน่าจะ มาได้แค่ตรงนี้ ที่เขาบอกว่าข้างบนมันลื่น
เลยพี่อยากเล่นน้ำ
โอ้
เล่นแค่ตรงนี้
ครับ
ต้องขึ้นไปข้างบนเลย ข้างบนมัน
ข้างบนมันลื่นเนาะพี่เนาะ โอ้สวยมาก โอ้สวยมาก โอ้สวยสวยไหม โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมาก ยอด วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวน้ำตกแม่สุรินทร์จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ อยู่ข้างหลังนี่เลย สวยมาก แม่ฮ่องสอนเราก็มีของดีนะครับนี่สวยมากเลย พี่เขาบอกว่าน้ำมันค่อนข้างแรงนะครับตรงนี้ เราก็จะดูได้แค่เฉพาะบริเวณนี้นะครับเราจะขึ้นไปบนนู้นไม่ได้เนาะจริงๆ ถ้ามาหน้ามกรามีนานะครับน่าจะเดินขึ้นไปบนนู้นได้นะครับแล้วก็ ไปโพสต์สวยๆอยู่ตรงนู้นนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับแค่ตรงนี้นะครับก็อลังการละ วันนี้เราห่อข้าวเที่ยงมาด้วยเราจะมากินข้าวกันตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้แถวๆนี้แหละ มันเป็นน้ำป่าด้วยเนาะแล้วก็ มีดินถล่มอะไรพวกนี้เนาะมันก็เลยทำให้เส้นทางเสียหายบ้างเนาะแล้วก็ตอนนี้เขายังไม่ได้บำรุงนะฮะ ผมมาเป็นคนแรกเปิดประเดิมเลย ของน้ำตกที่นี่นะเพราะว่ามันค่อนข้างมายาก นี่เป็นมื้อเที่ยงเรา แวะซื้อก่อนจะมานะครับ ข้าวเหนียวไก่ย่างหมูปิ้ง ครับ สำหรับทริปนี้นะครับก็ เป็นทริปสั้นๆนะครับมาเที่ยวน้ำตกแม่สุรินทร์ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับตื่นเต้นกับการผจญภัยนะครับที่เราเดินข้ามน้ำผมเดินข้ามน้ำแบบนี้ครั้งแรกเลยนะที่แบบว่า <laughs> มันต้องปีนป่ายอะไรขนาดนี้นะครับ ขากลับรับรองชันแน่นอนนะครับแต่ว่าผมจะจบคลิปลงแค่ตรงนี้นะครับน้ำตกสวยมากๆเลยครับ ใครที่อยู่โซนภาคเหนือนะครับถ้ามีเวลานะครับแวะมาได้นะครับไปสอบถามข้อมูลตรงปากโย Homestay นะครับขอเบอร์โทรขอ ติดต่อไกด์ท้องถิ่นตรงนั้นได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบกันด้วยน้ำตกข้างหลังนี้นะครับสวยงามมากๆตอนนี้เราอยู่ที่ระดับความสูงประมาณ 1,200 1,300 กว่าเมตรนะครับประมาณนั้นเป็นน้ำตกที่อยู่ที่สูงนะครับ น้ำก็จะเย็นแล้วก็บรรยากาศก็จะไม่ค่อยร้อนนะครับ โอเคไว้เจอกันทริปหน้านะครับ ว่ากรจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะครับสำหรับทริปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย